สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อคืนให้ผม5 นาที ขับรถมาสักไกลอาบน้ำอาบท่าเสร็จบอก5 นาทีหนุ่มโคราช วันนี้ไม่ยอมวันนี้ไม่ยอมพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับเมื่อกี้ดีเจนุ้ยกันคุยเรื่องโลตัสอยู่ วันนี้ก็จะมาทวนความจำกันเรื่องโลตัสเหมือนเดิม พี่น้องครับ เมื่อวันที่13เมื่อวานนี้ผมพูดไปทีแล้วว่า วันที่13วันสงกรานต์มีงานสงกรานต์ที่โลตัสศรีนครินทร์ มีไอโจนูโวมาพวกเราก็ไปกดดันเรายืนรอยืนเฝ้าจนกว่าโลตัสรื้อเวทีลง พรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ตื่นสายได้ไม่ทำงานใครเข้ากะดึกวันนี้ก็ออกกะเช้าใครเข้ากะบ่ายไม่ต้องไปทำงาน เพราะพรุ่งนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ต4 โมงเย็นที่โลตัส แต่ไม่ได้ไปดูไอ้เป้อารักษ์นะพี่น้อง นะครับพรุ่งนี้เขาว่าโลตัสศรีนครินทร์มีเป้อารักษ์ไอ้เป้อารักษ์มันโพสต์ในอินสตาแกรมของมันว่า มันจะยิงหัวแกนนำเสื้อแดงทุกคน พี่น้อง พูดเหมือนเมื่อวานพูดแต่วันนี้มีเรื่องนี้ต้องพูดและสำคัญที่สุด พรุ่งนี้อย่างไรก็ตามโลตัสศรีนครินทร์ไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้เนื่องมาจากว่าผมรอจน 4:30 น.เช็คอำเภอเมือง โลตัสไม่ได้มาขอใบอนุญาตมหรสพถ้าจัดคอนเสิร์ตคือผิดกฎหมายพี่น้อง นายอำเภอครับท่านผู้ว่าครับ ผมอยู่ตรงนี้มีกี่คดีที่ผมโดนไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้บริษัท CP Tesco Lotus จำกัดมหาชนจัดคอนเสิร์ตโดยไม่มีใบอนุญาตพี่น้องครับ สงสัยจะไม่ต้องไปไล่ละมั้งน่าจะให้นายอำเภอส่งปลัดอำเภอไปไล่แทน เพราะว่า คุณจัดให้มีการแสดงมหรสพโดยไม่มีใบรับอนุญาต แล้วผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้โลตัสเนี่ยมันไปขอเทศบาลบางเมืองขอใช้เสียงจัดคอนเสิร์ตแล้วหรือยัง นะครับก็ไม่เป็นไรพี่น้องแต่แน่ๆคือพรุ่งนี้ 4 โมงเย็น เรามีนัดกันที่ไหนครับ โลตัสศรีนครินทร์ เราจะไม่บุกรุกที่ของเขาเราจะอยู่ที่เดิมตรงทางเข้าประตูกลาง นะครับเราคงไม่มากแล้วครับพี่น้องครับก็แค่รถเลี้ยวเข้าโลตัสไม่ได้ ผมไม่ได้เข้าโลตัสแต่ผมอยู่ข้างนอกแต่รู้สึกว่าลูกค้าที่จะไปโลตัสไม่อยากจะเข้าโลตัสอาจจะต้องย้อนรถกลับมาเข้าบิ๊กซีปากน้ำหรือบิ๊กซีบางพีก็ได้พี่น้อง มีที่ไหนวะไอ้สัตว์ แม่ง เงินทุกบาททุกสตางค์เงินเดือน นะครับเงินเดือนของพี่น้องที่ทำโรงงาน เมียผมขายส่งทำซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆมินิมาร์ทเล็กๆก็ไปซื้อของไอ้โลตัสอะไรมี Club Card ด้วยดูแต้ม Club Card นะแต่ละใบแต่ละใบแลกซื้อไอ้นู่นแลกซื้อไอ้นี่ไอ้นี่แถมอันนู้นไอ้นู่นแถมอันนี้ everyday ลด low price ไอ้เหี้ย low price มึงไม่ลดเลยมึงมาลดอยู่ข้างล่าง ไม่รู้มึงโกงด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะครับพี่น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องปากน้ำสมุทรปราการเราเนี่ยตกลงว่าเอาเงินไปจ้างไอ้เป้อารักษ์ใช่ไหมพี่น้อง มึงจัดไอ้เสกโลโซมาดูดิกูจะไปดูจะเกณฑ์คนเสื้อแดงไปดูไปอุดหนุนมึงด้วย อ่ะพี่น้องอยากดูเสกโลโซไหม ดูบัวผันไหม คนอีสานนะดูอำพลลำพูนก็ได้โอ้ยเอาสวายกปปสมาปากน้ำสมุทรปราการพี่น้องมันบ้าไปแล้ว นายอำเภอครับ พรุ่งนี้ รีบเคลียร์นะครับเพราะโลตัสไม่ได้ขอใบอนุญาตมหรสพท่านผู้ว่าอาจจะได้ยินเสียงผมจะอาจจะดังไปถึงจวนผู้ว่าท่านคณิตเอี่ยมละหง จัดมหรสพโดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมันผิดกฎหมายพี่น้อง นะครับยอมไม่ยอม ไม่ยอมพรุ่งนี้4 โมงเย็นเจอกันที่โลตัสแต่เราจะไม่ไปรบกวนเขาเราก็จะเอารถไอ้โมบายของเราเนี่ยแหละไปจอดอยู่ริมถนนเหมือนเดิมมาแหละแต่พี่น้องเราอาจจะล้นไปนิดหนึ่งรถเลี้ยวเข้าโลตัสไม่ได้ นะครับพี่น้องครับ ก็ต้องฝากพี่น้องนะครับว่าพรุ่งนี้เรามีนัดกันออกจากโลตัสแล้วเราก็มารวมกันที่ศาลากลางเพราะวันนี้แม่งศาลแม่งก็บอกว่าไม่ให้นายก ขยายไป15 วันแต่ยังดี แกนนำนปชวันนี้ศาลก็บอกว่าไม่ถอนประกันแต่ ระวังการชุมนุมวันนี้กวป.ก็โดนจับ แต่ละคนอีกหน่อยต้องทำแบบมันแหละครับพี่น้องกูก็อยู่ในม็อบนั่นแหละอยากจะจับก็มาจับกูที่ม็อบใช่ไหมพี่น้องครับ อยู่ตรงนี้ถ้าหนุ่มโคราชโดนจับพี่น้องยอมไหม ถูกต้องโกมูลโดนจับพี่น้องยอมไหม สอนรักมาลัยทองโดนจับพี่น้องยอมไหม ถูกต้อง พี่น้องก็เป็นผนังทองแดงป้องกันพวกเราเพราะเราต่อสู้เพื่อใคร ประชาธิปไตย พี่น้องครับจริงๆนะผมว่าเมื่อกี้คุยกับหนุ่มโคราชข้างหลังไม่อยากจะมาพูดเรื่องปตท.วันนี้ยังไม่โดนไล่เมื่อคืนพูดแป๊บเดียวโดนไล่ละปตท.นะครับวันนี้ขยายกิจการไปถึงทะเลทรายไปถึงซาอุดีอาระเบีย ผลประกอบการมวลรวมของปตท. 4 แสนล้านล้านบาทไม่รวมบ้านเพบ้านฉางมาตาพุทธที่เป็นของ PTI ของไอ้ประชัยเลี้ยวไพรัตน์ที่ซื้อกิจการของปตท.พี่น้อง รู้ไหมครับถ้าพี่น้องเอา4 แสนล้านล้านบาท มาหารด้วย65 ล้านคน มาหารด้วย12 เดือนพี่น้องเราทุกคนมีเงินเดือนใช้จากรัฐสวัสดิการ 34,000 บาท รวยกว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พี่น้อง รัฐบาลเรา นะครับเดี๋ยวเราผมก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วล่ะเพราะผมโดนยุบสภาตั้งแต่ธันวาช่างแม่มันแล้วผมก็ไม่อยู่เพื่อไทยเพราะรอบที่แล้วผมบังเอิญไม่รู้ใครเตะก้นผมจากฝั่งพระสมุทรไปบ้านป่าเหนาะ ไปลงสสกันอยู่เขตหนึ่งนะครับสมุทรปราการก็ไม่เป็นไรพี่น้องเลือดคนมันมีสีแดงสีเดียว นะครับดังนั้นพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตาม ท่านผู้ว่าครับ ท่านนายอำเภอครับ โลตัสไม่ได้ขอใบอนุญาตมหรสพนะครับอย่าให้พวกผมต้องเหนื่อยเราเอาบ่อสัก200คนพอไหมพี่น้อง กลัวจะเกินเดี๋ยววันหยุด กลัวจะเกินเราพยายามมองโกมวลยังไม่ไล่นะไม่ไล่ยังพูดได้อยู่พูดปุ๊บโกมวลก็ยุบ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 เดี๋ยวอะไรเนี่ยจะดนตรีจะขึ้นอีกแล้ว เขายังบอกปล่อยได้ปล่อยได้ดังนั้นพรุ่งนี้4 โมงเย็น ที่เดิมอยู่ตรงนั้นนะครับจะไปดูหน้ามัน วันก่อนเราเขาเล่นบ่าย 3เรามา 11 โมงเขารู้ทันเขาไม่เล่น แต่พรุ่งนี้เราจะไปเย็นนิดนึง นะครับไปเย็นนิ่งแดดกำลังล่มๆ นะครับล่มๆแล้วก็ไปดูว่าไอ้เป้อารักษ์มันจะขึ้นเวทีไหม วันนี้ก็มีเสียงกระซิบมาว่าคืนนี้มีพงศิษฐ์คัมภีร์แต่พอดีเช็คไปเช็คมาเมื่อกี้เขาบอกว่ารอบนี้ไอ้ปูไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นเราก็ไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าเมื่อไหร่แม่งขึ้นแม่งก็มาปากน้ำไม่ได้เหมือนกันแหละพงศิษฐ์คัมภีร์ นะครับไม่เยอะเมื่อกี้เขาบอก8 นาที ต่ออีกนิดหนึ่งพี่น้อง นะครับตอนนี้เงินทุกบาททุกสตางค์หายาก ใช้ยากใช้จ่ายให้น้อยๆนะครับเก็บเงินเก็บทองซักผ้าซักผ่อน แพ็คกระเป๋าไว้ให้ดี เมื่อไหร่มีสัญญาณจากพวกเราตรงไหนก็ตรงนั้น ถ้าเกิด ปลดนายกยิ่งลักษณ์พวกเรายอมไหม ยอมไม่ยอม ไม่ยอมแน่นอนนะครับ เวทีศาลากลางแห่งนี้จะอยู่ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีนายทุนนะครับทุกบาททุกสตางค์ก็ลงอยู่ในกล่องก็เป็นค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ มากันให้เยอะๆนะครับแล้วก็ความจริงก็ต้องประจักษ์ให้เห็นว่าพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงของเรา มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับคนที่อ้างว่าเป็นฝ่ายปกครองเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับเป็นสารวัตรกำนันอ้างว่าที่โลตัสสสคนนี้ เขต3อนุญาตให้เป้อารักษ์เล่นสสเขต3เป็นผู้หญิงด้วย ผมบอกว่าถ้าสสคนนั้นให้คนเสื้อเหลืองมาเล่นก็สสคนนั้นไม่ต้องอยู่ในเขต3อีกเลย วันนี้ก็มีมาอีกกระแสบอกเฮ้ยคุณสงคราม ผมอนุญาตพูดเร็วเขาบอกว่าเป็นคนของคุณสงครามมาทำพลาซ่าที่โลตัสแล้วเอาคนเสื้อเหลืองมาเล่นคุณสงครามจะรับหน้านายกทักษิณได้ยังไงว่าคุณสงครามเอาลูกน้องมาจัด พื้นที่ในโลตัสแล้วเอาเสื้อเหลืองมาแสดงคอนเสิร์ตให้คนสมุทรปราการดูพี่น้อง ยอมไม่ยอม นะครับไม่ยอมก็ต่อคิวเลยก่อมวลนะครับ นะผม ไม่ยาวไม่ยาวเพราะเขาบอกไม่ยาวมองตลอดว่าเขาไล่อยู่ นะครับ ได้อีกก่อมวลนะอ้าวเชิญก่อมวลสวัสดีครับพี่น้องครับ เราจะพบกันเมื่อวันที่ พรุ่งนี้ก่อน4 โมงและ จะพยายามมาได้ทุกวันก็จะมานะครับจะมานะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีเหตุมีการมีเรื่องมีราวผมไม่ได้หนีไปเหมือนกับคนอื่นบางคนที่หนีจากราชประสงค์พี่น้องครับขอบคุณครับ